ระบอบทักษิณทำงาน กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยมลายหายสูญ แล้วยิ่งลักษณ์จะไปอยู่ไหน เขาออกระเบียบมารองรับเมื่อเดือนธันวาคม 2566 เรื่องสถานที่คุมขัง ในระเบียบนี้สถานที่คุมขังหมายความว่าสถานที่คุมขังตามกฎหมายว่าด้วยราชทัณฑ์ผู้กำกับสถานที่คุมขังหมายความว่าผู้บัญชาการเรือนจำที่ทำหน้าที่กำกับสถานที่คุมขังอนุมาตรา 2 ของข้อ 3 บอกว่าเจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่คุมขังซึ่งได้ให้ความยินยอมและยอมรับที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขที่รวมถึงคำแนะนำของเจ้าพนักงานข้อ 4 ให้มีคณะทำงานคณะหนึ่งเรียกว่าคณะทำงานพิจารณาการคุมขังในสถานที่คุมขังระเบียบที่ออกมานี้แปลว่า อาจจะมีสถานที่อื่นให้ไปในสถานที่นั้นได้ ดิฉันก็สันนิษฐานว่าถ้าจะมี อาจจะเป็นโรงแรมโฟร์ซีซั่น เขามีผลการสำรวจออกมาโดยนิด้าโพลระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์เขาก็ไปสำรวจความคิดเห็นประชากรที่มีอายุเกิน 18 ปีขึ้นไปบุคคลที่ประชาชนคิดว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองจากสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันอันดับที่ 1 นายทักษิณชินวัตร 42.9% คนไทย มองว่านายทักษิณชินวัตรเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองมากที่สุดในประเทศไทยเกือบครึ่ง 42.9% เกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยเกิดอะไรขึ้นกับวิธีคิดของคนไทยคุณไปยกให้คนทุจริตกองชาติเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในเมืองไทยได้ยังไงคนที่จะมีอิทธิพลจริงๆแล้วควรจะเป็นคนดีมีศีลธรรมมีความรักชาติบ้านเมืองมีความเสียสละ พวกเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจผิดก็ได้ที่สำรวจมาอาจจะเข้าใจถูกก็ได้แปลว่าวันนี้คนที่มีอิทธิพลทางการเมืองที่สุดในประเทศไทยคือคนทุจริตเรา ที่นี่ ที่ไหน ทั่วไทยจะยอมรับเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นในชาติของเราไม่ได้เราต้องร่วมกันทำลายอิทธิพลของมันให้ได้สิ่งที่เราต้องทำลายคือสิ่งที่เขาสร้างไว้นั่นคือระบอบทักษิณคือรากเหง้าของความทุจริตประพฤติมิชอบ ระบอบทักษิณคือลัทธิชั่วที่พยายามแทรกเข้ามาทำลายหลักคิดทางศาสนาทำลายจริยธรรมของผู้คนทำลายสุจริตธรรมทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในด้านสว่างและในด้านความดีงามระบอบทักษิณบอกว่าวันนี้กูต้องรวยวันนี้มึงต้องแข่งใครแพ้ตายไปกูต้องรวยทำอะไรก็ได้ทุจริตยังไงก็ได้ผลประโยชน์ของชาติจะต้องทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดทรัพยากรของชาติต้องเป็นของหมู่คณะใครทำสำเร็จ มึงคือคนเก่งใช่เหรอคะ พวกเราก็ยังจะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจปลูกจิตสำนึกที่ดีที่ถูกต้องให้แก่ประชาชนคนไทยให้ยึดมั่นในสุจริตธรรมและเดินในวิถีที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันดิฉันจบกฎหมายมาแต่วันนี้ตั้งใจว่าจะกลับไปเรียนกฎหมายใหม่เพราะว่าโลกของกฎหมายได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงได้มีแนวคิดใหม่ๆซึ่งน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนักว่าวันนี้มีการยกฟ้องกรณีจัดโรดโชว์ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าไม่ผิดกฎหมายนอกเหนือจากการล่มสลายกระบวนการยุติธรรมของทักษิณชินวัตรเกาะกูดมันก็เป็นแค่เกาะ แต่ละแวกนั้นมีแหล่งปิโตรเลียมสำคัญนับเป็นแสนล้าน อันเกิดมามีปัญหาอันเกิดมาจากที่เรียกว่า MOU เมื่อปี 2544 เรียกย่อๆว่า MOU 44 ภาษาอังกฤษคือ Memo of Understanding ภาษาไทยคือบันทึกข้อตกลงความเข้าใจการทำบันทึกข้อตกลงในนามรัฐในนามรัฐบาล มันจะต้องได้รับความเห็นชอบจากประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องประโยชน์ชาติที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไปตกลงกันตามลำพังดังนั้นสิ่งที่เราพยายามต่อสู้คือชี้ให้เห็นว่าเกาะกูดและน่านน้ำวันก่อนเอาแผนที่มาชี้ให้แล้วจากแหลมเล็กๆที่สุดปลายจังหวัดตราดโดยอิทธิพลของเทือกเขาบรรทัดที่ตั้งปังลงไปทำให้เหลือพื้นแผ่นดินอยู่นิดนึงปลายแหลมนั้นเมื่อโยงขีดเส้นตามหลักกฎหมายทะเลที่ดิฉันบอกว่าไม่ได้เรียนก็ไปศึกษาได้ก็คือว่าในพื้นที่เกาะกูดและทะเลถัดมาเป็นพื้นที่ของราชอาณาจักรไทยข่าวที่เกิดขึ้น พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือลงนามในหนังสือที่กหคือกลาโหม 0509/743 ถึงใครถึงประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ขออุทธรณ์ผลการพิจารณาของคณะอนุกรรมาธิการด้านมั่นคงในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 สภาผู้แทนราษฎรโดยที่ประชุมมีมติให้ปรับลดงบประมาณในโครงการจัดหาเรือฟรีเกต1ลำที่เสนอขอรับงบประมาณ 17,000 ล้านบาทที่ประชุมบอกว่าตัดไม่จำเป็นแต่สามารถเอาเงิน 5,000 กว่าล้านบาทไปให้อุ๊งอิ๊งทำเรื่อง soft power ที่มันละลายมันไม่ใช่แค่ soft แต่มันไม่ใช่อ่อนนุ่มมันคือเหลวเละเทะอนุญาตให้เอาเงินจำนวนนั้นไปทำเรื่อง soft power แต่กองทัพเรือซึ่งจะต้องรักษาน่านน้ำรักษาอธิปไตยของชาติขอ 17,000 ล้านถูกตัดค่ะพี่น้อง ดังนั้น เพื่อให้กองทัพเรือมีความพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจตามที่รับมอบหมายกองทัพเรือจึงขออุทธรณ์ผลการพิจารณาของคณะอนุกรรมาธิการที่พูดถึงเมื่อกี้นี้โดยเสนอขอรับงบประมาณในส่วนที่ถูกปรับลดคืนจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการต่อไปพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือได้มาชี้แจงด้วยตนเองโดยยืนยันว่าลำนี้จะมีสมรรถนะที่ดีกว่าเก่งกว่าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชกองทัพเรือขอความกรุณา ให้กองทัพเรือได้ของดีได้ใช้ของดีเรายินดีกินมาม่านี่ผู้บัญชาการพูดขนาดนี้ จะให้เขาหรือไม่ให้ กองทัพเรืออยู่ข้างประชาชนประชาชนจะอยู่ข้างพวกท่าน พลเรือเอกอดุงกล่าวด้วยน้ำตาคลอนี่เป็นน้ำตาของทหารที่เจ็บแค้นหัวใจ ที่ไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มภาคภูมิเขาบอกว่ามีรายงานว่ามีบริษัทต่างประเทศรวมกับบริษัทไทยเช่นล็อกสเล่และมาซันเสนอเข้ามา6ประเทศ เสนอเข้ามาและมี6ประเทศคือฮอลแลนด์เยอรมัน ฮอลแลนด์มันเป็นชื่อโบราณนะเนเธอร์แลนด์เยอรมันสเปนอิตาลีตุรกีเกาหลีใต้โดยจะต้องต่อเรือในประเทศมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการใช้วัตถุดิบในประเทศที่คาดว่าจะทำให้มีเงิน return คือเมื่อมีการใช้วัตถุดิบในประเทศมีการต่อในประเทศก็ต้องมีการจ้างงานในประเทศจะมีเงินหมุนเวียนกว่า 3,000 ล้านบาทไอ้ 17,000 ล้านบาทเนี่ยนอกจากจะได้เรือที่ทันสมัยมีแสนยานุภาพทางทะเลแล้วยังกลับมาหมุนเวียนในประเทศ 3,000 ล้านบาทแต่สงสัยว่าไอ้ soft power 5,000 ล้านบาทมันจะละลายหายไปกับสายลมไปกับกางเกงช้าง